โอเค ย่า ย่าเอาไป ดีครับขาขวาแมมโบแมมโบ หายใจลึกๆไว้ ดีครับไปเตรียม grapevine อีกสี่ สาม สอง grapevine basic ไป ไป ดีครับก้าวไขว้ก้าวชิด ดีครับไปอีกสองรอบ อีกรอบเดียวครับกลับมา leg curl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  หายใจลึกๆครับหายใจออกยาวๆอีกสี่รอบ สาม สอง grapevine ใหม่ ไป ดีครับไป อีกสองรอบครับ อีกรอบเดียวครับ leg curl ใหม่แปดรอบ ดีครับต่อไปเราจะ grapevine แล้วพับขาสามครั้งหรือ leg curl สามสี่ สาม สอง grapevine ครับพับขาสาม ดีครับไป ไปใหม่ครับไป ดีครับ ไปใหม่ไป ดีครับไป ขออีกรอบครับ ดีครับเตรียม V step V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  หายใจเข้าลึกๆอีกสี่ สาม สองแขนยกขึ้นครับไป ไปใหม่ครับไป ไป ดีครับอีกสี่ grapevine ใหม่ อีกสองครั้งอีกหนึ่ง grapevine ใหม่พับขา ดีครับไป ไปใหม่ครับไป กลับมาแล้วเตรียม V V step ครับไป เข้มแข็ง อีกสี่รอบสี่ สาม สอง grapevine ใหม่ ไป ดีครับ ดีครับ ระวัง V step ใหม่ครับแปด ดีครับเข้มแข็ง อีกสี่รอบแมมโบสี่ สาม สองแมมโบแปดรอบ เข้มแข็งไว้ ดีครับ อีกสี่เดินขึ้นชาติดเดินสามก้าวยกเข่าหนึ่ง อีกรอบครับเดินยกเข่า หนึ่งสองสามยก ดีครับ ไปใหม่ครับอีกสองรอบ อีกรอบเดียวครับ แมมโบใหม่ แมมโบ หายใจเข้า ลึกๆหายใจออกยาวๆอีกสี่ สาม สองเดินใหม่ครับยกเข่าหนึ่ง ลงมา ดีครับ อีกสองรอบ อีกรอบเดียวครับ แมมโบใหม่ แมมโบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหมุนแล้วเดินเดินยกเข่าครับลง ดีครับ ไปใหม่ครับ อีกรอบเดียว แมมโบใหม่ ไป เข้มแข็งไว้รอบที่แปดเราจะหมุน ดีครับห้า หก เจ็ดหมุนเดิน หนึ่งสองสามยก หนึ่งสองสามยกอีกสองรอบ lock back อีกรอบเดียวครับ ขาขวา lock back สี่ครั้ง ดีครับอีกสองครับ double touch lock back ใหม่สี่ อีกสอง double touch lock back อีกสองครับ double ครับ ไปใหม่ lock back ดีครับ double ครับ lock back ใหม่ ดีครับ double V ไป เข้มแข็งไว้ เข้มแข็งไว้ ดีครับไปอีกสี่ สาม สอง lock back lock back สี่อีกสอง double touch ดีครับ คัทดีครับครูผิดครับครูผิดสี่ดีครับจะบอกว่า ต่อไป double touch เสร็จแล้วเราจะ double knee ต่อนะโอเค lock back ครับสี่ ดีครับ double touch ครับ double knee ไป ดีครับ double knee lock back ใหม่พอนึกพอจะบอกปุ๊บลืมเลย ดีครับไป double double knee อีกสี่ อีกสองครับอีกหนึ่งครับ lock back ใหม่สี่ อีกสอง double touch แล้ว double knee ดูหุ่นดีครับอีกสองรอบสุดท้าย grapevine พับขาสาม ทำเหมือนข้างขวา ดีครับทำเหมือนข้างขวา อีกรอบครับไปเข้มแข็งไว้ V step V แปด หายใจเข้าลึกๆอีกสี่ครับ สี่ สาม สอง grapevine พับ ขาใหม่ หายใจลึกๆหายใจออกยาวๆอีกรอบครับ เป็นไงครับด้านหลังสบายดีไหม ดีครับวี วี วีวีไป ไป ดีครับอีกสี่ สาม สอง grapevine ใหม่ leg curl สาม ดีครับไป grapevine ไป อย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเมื่อย ไปดีครับวีใหม่ วี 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 อีกสี่เดินแมมโบ ดีครับอีกสองแมมโบแปดครั้งแปด เจ็ด หก ห้าอีกสี่เดิน อีกสอง อีกหนึ่งหมุนเดิน ดีครับหนึ่งสองสามยก ดีครับไป อีกสองรอบ อีกรอบเดียว แมมโบ สองท่านี้สลับกันไป ดีครับ อีกสี่ สาม สองหมุน เดินไป ดีครับ ไปอีกสองรอบ อีกรอบเดียว แมมโบ แมมโบ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆอีกสี่รอบสุดท้าย อีกสองเตรียมหมุน เดิน ไป ยกเข่า ดีครับไป หายใจเข้าลึกๆไว้ ดีครับอีกรอบเดียวขาซ้าย lock back lock back สี่ อีกสอง double ครับ lock back สี่ อีกสอง double ครับ lock back ใหม่สี่ หายใจเข้าลึกๆ double ครับ double V double V double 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 โอเค step ครับ หายใจเข้าลึกๆเราจะเอาท่า แค่นี้พอ นะครับต่อไปเราจะเริ่มจาก grapevine พับขาสามครั้งนะครับท่าเมื่อกี้เลย เอาแค่เหลือแค่รอบเดียว หายใจเข้าลึกๆสี่สาม grapevine พับขาสาม ดีครับไปใหม่ไป แล้ว V ครับ V แปด เข้มแข็งไว ดีครับอีกสี่แมมโบสี่ อีกสองครับอีกหนึ่ง แมมโบแปดไป ดีครับ ดีครับ ไปมาอีกแปดแปด เจ็ด หก ห้าอีกสี่รอบสี่ สาม สองหมุนเดินเดิน ดีครับยกเข่า ลง ดีครับล็อก back ล็อก back อีกสอง double touch grapevine พักสาม ดีครับไป วี วีแปด ดีครับเข้มแข็ง ดีครับ อีกสี่ สาม สอง แมมโบครับไป เข้มแข็งไว้ ดีครับอีกสี่ครับสี่ สาม สองหมุนเดินเดินหนึ่งสองสามยกอีกรอบเดียว ล็อก back อีกสอง double grapevine พักขา ดีครับขอ grapevine ใหม่อีกรอบ ดีครับ V step แปด ดีครับป้า อีกสี่ สี่ สาม สองแมมโบแปดครับ ดีครับ อีกสี่แล้วหมุน สี่ สาม สองหมุนเดินไป ดีครับไปไหม ไปไม่มีใครหมุนเลยล็อก back ไป ไปไหมดีครับ double grapevine ใจเย็นๆครับไป ดีครับ ไปเดี๋ยวครูหลงวีวีไป เข้มแข็งไว้ไป อีกสี่ครับสี่ สาม สอง แมมโบ แปด เจ็ด หก ห้า อีกสี่ สาม สองเดินหมุนไปไปยกเข่า ดีครับอีกรอบ ล็อก back สี่ อีกสอง double double knee สี่ อีกสอง grapevine พักขาสาม ดีครับ วี ไป ไป ไปไหม อีกสี่ ครับสุดท้าย อีกสอง อีกหนึ่ง mambo แปดรอบรอบที่แปดหมุน ดีครับหายใจเข้าลึกๆอีกสี่ครับ สี่ สาม สองหมุนเดินไป ดีครับไปไหม ล็อก back สี่ อีกสอง double touch double knee double double stop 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 ดีครับ stop ดีครับ stop ไป three way three way three way ไป ดีครับ three way stop stop ไป อีกรอบไป three way three way ไป ดีครับไปไหม stop ไป stop โยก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  ดีครับ three way three way ไป ดีครับไป three way ไป ดีครับ mambo mambo double touch มาขาขวา mambo ดีครับมาสอง stomp ขาขวาครับ อีกสี่สามสอง stomp ขวาย่ำย่ำย่ำห้าหกเจ็ดแปด ดีครับห้าหกเจ็ดแปด ดีครับอีกรอบเดียว three way three way three way อีกสองรอบ อีกรอบเดียวครับ ดีครับ stomp ใหม่ ดีครับ stop stop three way ใหม่สองรอบไป อีกรอบครับ stop stop อีกรอบเดียว three way ครับ three way โอเค อีกรอบเดียวเตะ double kick ก้าวเตะ double kick ย่ำห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด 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 ดีครับ Mambo หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆอีกสี่สาม grapevine zigzag ดีครับลงมา ดีครับ grapevine zigzag ขึ้นไป ดีครับลงมา ดีครับ stop stop three way three way ดีครับ three way ไป ดีครับก้าวเตะ double kick double อีกสองรอบครับ อีกรอบเดียวครับ Mambo ครับ mambo ซ้าย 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 grapevine ซิกแซกไป ดีครับลงมา ดีครับขึ้นไปไหม ขึ้นไป ดีครับลงมา ดีครับ stop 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 ดีขออีกรอบ ดีครับ three way three way เตะ double kick อีกสองรอบครับ อีกรอบเดียวครับ แมมโบ สี่ครั้ง อีกสองครับอีกหนึ่ง grapevine zigzag ดีครับ ลงมาไป stomp ยกเอวยกเอว อีกรอบเดียวยกเอว three way three way three way ก้าวเตะ double double ดีครับ double kick ไป อีกรอบเดียว ดีครับ grapevine ไป หายใจเข้าลึกๆดีครับ stop stop อีกรอบเดียวครับ three way three way ดีครับ three way double kick double kick อีกสอง อีกหนึ่งครับ grapevine zigzag ลงมา stomp ขอ stomp อีกรอบ ดีครับจะ three way three way อีกรอบเดียว เตะ double kick อีกสองรอบ อีกรอบเดียวครับ แมมโบ คราวนี้เราจะลดท่าลงแล้วนะ เราจะลดท่าลงแล้วนะ จาก stomp เหลือแค่รอบเดียว นะครับหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆอีกสี่ สาม สอง grapevine zigzag ลงมาครับ stomp รอบเดียว three way ก็รอบเดียว ก้าวขาซ้ายเตะขวาไป ดีครับอีกสองรอบ อีกรอบเดียว แมมโบครับสี่สาม grapevine zigzag ดีครับลงมาครับ ดีครับ stomp stomp three way three way three way ก้าวขวาเตะซ้ายไป อีกสองรอบครับ อีกรอบเดียว ดีครับแมมโบ หมุน grapevine zigzag ไป ลงมา stomp stomp โยกโยก ทีเว ก้าวซ้ายเตะขวาสาม ดีครับบิดได้บิดบิดห้าหกเจ็ดแปดบิดแมมโบขวาสองหมุนเกรบไว้ ซิกแซก ลงมา stop โยกโยก ทีเวทีเวไปดีครับก้าวขวาเตะซ้าย เตะบิดห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด แมมโบซ้ายสองหมุนเกรบไว้ ไป ไป ลงมาลงมา ลงมา stop stop อีกทีเว เตะเตะเตะ ดีครับ เตะสองอีกรอบเดียว ขาขวาแมมโบ หมุน ขาขวาเตะไว้ ไป ไปไหมดีครับ stop ทีเวครับทีเว ดีครับก้าวขวาเตะซ้าย ยับ บิดตัว ห้าหกเจ็ดแปด ขาซ้ายแมมโบ ดีครับหมุนแมมโบ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆดีครับอีกสี่ สาม สอง leg curl L leg curl L leg curl L ไป ดีครับแขนไป ไปไหมครับ touch forward touch สองครั้ง double ลงมา เบิ้ล ทัชขึ้นใหม่ ลงมาครับ leg curl L ใหม่ ป่ะ เข้มแข็งไว้ อีกสองรอบครับ อีกรอบเดียวครับ touch forward touch forward ขึ้นสอง double ลงมาหนึ่งสอง double ขึ้นใหม่ครับหนึ่งสอง double ลงมาใหม่ครับหนึ่งสอง leg curl L ป่ะ เข้มแข็งไว้ อีกสองรอบครับ อีกรอบเดียวครับ touch forward ป่ะเบิ้ล ลงมาป่ะ ขึ้นใหม่ครับ ลงมาเตรียมยกเข่า knee move ยกเข่า knee move หนึ่งสองเบิ้ล ดีครับหนึ่งสองเบิ้ล หนึ่งสองเบิ้ล หนึ่งสองเบิ้ลไปไหมหนึ่งสองเบิ้ล ดีครับป่ะ อีกรอบครับ ดีครับป่ะ เริ่มใหม่ leg curl L leg curl ดีครับ leg curl L touch forward ขึ้นไป touch ขึ้นไปเบิ้ล ลงมาครับ knee move ไป ยกเข่า ดีครับยกขา ดีครับ leg curl single double leg curl ใหม่ leg curl L ไป อีกรอบครับ touch forward ขึ้นดีครับเบิ้ล ลงไป knee move หมุนได้หมุน ดีครับไปไป ขออีกรอบ ดีครับ ระวัง leg curl single double เบิ้ล baby ครับ baby march baby march baby leg curl L เปลี่ยนข้างแล้วครับเปลี่ยนข้าง leg curl L อีกสองรอบครับ leg curl L ไป อีกสองไป ไปไหมไปไหม touch forward touch forward ไปเบิ้ล ลงมา leg curl L ไป อีกสาม อีกสองรอบเข้มแข็งไว้ อีกรอบเดียว ยกเข่า knee move หนึ่งเบิ้ล knee move ครับ ไปไหม ดีครับตัวตรงไว้ ไปไหม knee move ตัวตรงไว้ยกแค่เข่าดีครับตัวไม่ต้องก้มลง leg curl single double leg curl ใหม่ leg curl L ไป อีกรอบเดียวครับ touch forward touch forward ไปเบิ้ล ลงมา knee move ไปยกเข่าหนึ่งเบิ้ล ดีครับระวังเตรียมพับขา leg curl single double baby baby leg curl L ไป อีกรอบ touch forward ขึ้นไป เบิ้ล ลงมา ดีครับยกเข่า knee move ไป ดีครับยกกลับเตรียมพับขาพับขา leg curl single double แล้ว baby ครับ baby มา leg curl L ไป อีกรอบครับอีกรอบไป ยกเข่า knee move หมุนไป ดีครับไปไหม พับขา leg curl หนึ่งสองเบิ้ล baby ครับ baby มา leg.
Leg curl ไป ไปไหมอีกรอบเดียว ขอเสียงหน่อยยกเข่าไป เร็วไป ไปไหม เตรียมพับขา leg curl single เบิ้ลขวา baby ขวา baby มา leg curl L ไป อีกรอบครับ ทับ forward ขึ้น ไปเบิ้ล ลงมา ยกเข่า remove ไป leg curl leg curl เบิ้ล baby leg curl L อีกรอบเดียว ทับ forward เบิ้ล ลงมา ยกเข่า remove turn ไปยกเปลี่ยนหนึ่งสองยกกลับครับเตรียมพับขา leg curl single double baby baby leg curl ไหมไป อีกรอบครับ ทับ forward สองหนึ่งเบิ้ล ลงมาสวยงามยกเข่า remove หมุนไป เบิ้ล ยกขาไปพับขาพับขา หนึ่งเบิ้ล ซ้าย baby baby มารอบสุดท้าย leg curl อีกรอบไป ทับ forward เบิ้ล ลงมา ยกเข่าขวาเข่าขวาไปเบิ้ล ยกเข่าซ้าย พับขาขวา เบิ้ลขาขวา baby มา ดีครับ squat ย่อ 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 ดีครับไปอีกสี่ สาม สองเปลี่ยนข้าง อีกแปด เจ็ด หก ห้า อีกสี่ สาม สอง squat อีกสี่ สี่ สาม สองเปลี่ยนซ้ายครับ สี่ สาม สอง